พี่กวางหน่อยค่ะ พี่มองพี่กวางด้วยนะคะขึ้นมาจอยกันด้านบนเวทีเพื่อที่จะมอบเอ่อ keep character นะคะ keep character จะไม่ยอมปล่อยลูกโป่งเลย อ่ะมองกล้องเลยมองกล้องนะ
ครับ หนึ่งสองสามครับ โอเคครับหนึ่ง สองสามครับ โอเคครับหนึ่งสอ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการมอบประกาศนียบัตรรวมถึงกับ
งสามครับอีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
gift set นะคะซานตาคลอสให้กับน้องๆทุกคนเลย
หนึ่งสองสามครับ
สามารถเนี่ยเรียกว่างัดมาเต็มที่เลยและอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราก็จะได้ทราบผลการตัดสินกันแล้วของกรรมการ
โอเคครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม สองสาม ไฟม่วงมากเลยไฟ
ขอบคุณน้องๆนะคะรวมถึงกับขอบคุณคุณแม่ด้วย
พี่ตูนพี่ตูนชิดชิดเขานิดนึงครับ
การมอบประกาศนียบัตรอันนี้ก็เป็นการ
ขยับขวานิดนึง โอเคครับหนึ่งสองสามครับอีกครั้งนะครับหนึ่ง โอเคครับหนึ่งสองสามครับอีกครั้งนะครับหนึ่งสอง
เป็นช่อดอกไม้คริสต์มาสนะคะ
ครับหนึ่งสองสามครับภาพนะครับหนึ่งสองสาม
ขอเสียง ต้องให้เลยนะคะคนนี้ยอมจริงๆสำหรับ The Best of Costume เป็นรางวัลเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมนะคะ ตรงธีมแล้วก็ตรงใจกรรมการสุดๆรวมถึงกับผู้เข้าร่วมงานทุกท่านด้วย ก็หวังว่าทุกท่านนะคะ ก็เห็นอยู่แล้วแหละ
หมายเลขสี่น้องวีนัสค่ะ
เย้ และนี่คือรางวัล Rising Star นะคะ แสดงความยินดีกับน้องหมายเลขสิบน้องชิวาพรอาทิตย์ฉายค่ะเลยนะคะ โอ้โหน้องอันดากวาดไปสองรางวัลเลย ยินดีกับน้องๆและผู้ปกครอง น่ารักมาก Baby Star เรา ผู้หญิงค่ะเด็กต้องมีกำลังใจขึ้นมาด้วยนะคะเขินนะคะ cute star ของเรา กำลังตื่นเต้นหมายความว่าทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าซึ่งเมื่อสักครู่พี่ระดายังไม่ได้เรียงนะนี้ค่ะ และนี่คือที่ห้าของเรานะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะโอ้โห น่ารักกันทุกคนเลย สำหรับการประกวด Christmas Creative Kids Contest สองพันยี่สิบห้า ผู้ชนะเลิศได้แก่หมายเลข หมายเลข หมายเลข หมายเลขสี่น้องวีนัสค่ะ เย้ ยินดีกับน้องวีนัสด้วย ยินดีด้วยค่ะ และนี่คือการประกาศรางวัลทั้งหมดของเราค่ะ
เด็กๆมองกล้องนะคะหนึ่งสองสาม
top ห้า ในรุ่นอายุ สามถึงหกปีนะคะ
พี่ตูนพี่ตูนขยับ
ยินดีด้วยนะคะ และนี่คือผลรางวัลของรุ่น สามถึง
มันโดนหลอดไฟ มันโดนหลอดไฟฟ้าอยู่แล้วน่ะมัน
รางวัลที่ห้า หรือรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่ค่ะ จะได้รับ
หลังนิดนึงนะคะ หมายเลข หมายเลขสี่น้องคริสตาค่ะ
เย้ ยินดีด้วยค่ะ โอ้โห มีกอดกันด้วย สุดค่ะ
เก่งมาก ๆ เลยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
สองสามครับหนึ่งสองสามอีกครั้งนะ